สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินทุเรียนด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนพูใหญ่ๆ นะคะ วันนี้ยายอิ้ดซื้อมาค่ะ มาดูด้วยกันค่ะ พูใหญ่มากเลยค่ะ วันราคาทุเรียนที่ Danmark แพงมากค่ะ อันนี้ 200 โครนนะคะ อันนี้ค่ะ ซื้อมาวันนี้ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า เพราะอยากกินนะคะ ก็เลยซื้อมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวทำวันนี้ค่ะ หมุนเพิ่งเสร็จพอดีเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ น่ากินไหมคะ หวานมันอร่อยมากเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า มาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกาแฟด้วยนะวันนี้ มีกาแฟ ข้าวเหนียวกับกาแฟ ข้าวเหนียวทุเรียนกับกาแฟ ดูค่ะ ทุเรียน โอ้โห ขอโทษนะคะ นี่ไม่ได้ใส่ถุงมือ เห็นไหมคะ เม็ดไม่มีเลย เม็ดเล็กน้อย น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเอากระดาษหน่อย ขอโทษค่ะ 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 กะทิด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่กะทิ ราดหน่อยนึง โอ้โห มีใครอิจฉาไหมเนี่ย น่ากินมาก ป๊าด เนี่ยนะ ความอยากกินเนาะ แพงเท่าไหร่ก็กินเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋านี่ อร่อย <laughs> อร่อยมาก ปีนี้ครั้งแรกนะกินทุเรียนนะ นึกว่ามันหมดแล้ว แต่มันยังไม่หมดเนาะ อร่อยมากพี่น้อง มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ นี่ โอ้โห ข้าวเหนียวก็มันอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บ มาค่ะพี่น้อง มากินด้วยกัน อร่อยมาก ทุเรียนก็หวาน อร่อยพอดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กินกาแฟด้วยกันกับ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอีกก็ได้ชิมไปแล้วอร่อยมากค่ะ ก็ ยายอีทก็ขอลาไปก่อนนะคะไปกินทุเรียนต่อก็ดื่มกาแฟ ก็ขอบคุณมากค่ะต้องขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ให้ช่องยายอิ้ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ